อ๋อ
ทั้งสองทางนี้
เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยว่า
ใช่
มาต้องทำสัญลักษณ์
ต้องทำตาม
คือจะผ่านด่านก่อนใช่ไหม
ใช่ ต้องผ่านด่านก่อนตัวสามจะเป็นอย่างงี้
เออเออ
อา
ไอ้ตรงนี้มันต้องได้นั่งแล้วเนี่ย
อัน อันนี้เริ่มปวดเข่าแล้ว อันนี้ฝั่งนี้ นี่ฝั่งขวา
เออ
เป็นอย่างงี้
เออ เออเออไอ้นักท่องเที่ยวได้ได้ยืนตรงนี้ก็โอเคนะสวยนะใช่เนี่ยเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็หลังจากนั้นก็พอพอทอยนับหนึ่งสองสามแล้วก็ไอก็โดดลงเลย แล้วก็กระโดดลง <laughs>
สบายดี
สบายดีสบายดีมื้อที่สองที่หลวงพระบาง
แม่น
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็พากันมาที่ตาดกวางซีเนี่ย
น้ำตก อยาก อยากมาโดนแล้วครับ
อ่า
ได้ สิได้มาฮอดแล้ว
นะครับตาดกวางซีก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อที่หลวงพระบางนะครับผมมาทางที่ครับเดี๋ยวรถชนครับผม
แม่น เดี๋ยวรถชน เดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถตำ
<laughs> เป็นไงนั่งรถมาเมื่อยอยู่บ่
โอ้ บ่เมื่อยครับ
เออ
แต่ แต่ผมชอบมากเลยอะการเดินทางที่แบบว่า
เพราะว่า
ตอนขับมาทีแรกแม่นบ่ทางนี่แบบดีมากเลยแต่
อ่า แต่ว่าทีที่สองมันจะคนละมิติ
<chuckles> แม่นคนละหลุด
คือถนนมันจะมีมิติไง
แม่น มีมิติเพิ่มขึ้นเลย <chuckles> หออุ้มหลุม <chuckles>
<laughs> บ่อุ้มล้มคุ้ม
หออุ้มหลุมเลย
<laughs> โอเค
แต่รวม ๆ ถือว่าเป็น challenge ที่ดีครับ
อ่าเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของทอยแน่ที่มาที่นะเนาะก็เลยอยากให้มาแบบเปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์ทีนี้ก็อาจจะมาแบบเออมาใหญ่มามาดู
แม่น อยากให้มา
location ก่อน
ใช่ มาดูโลเคชัน
อ่า
ก่อน รอบหน้าจัดเต็ม
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วก่อนเนาะซื้อปี้ก่อน ซื้อปี้เสร็จแล้วก็จะเข้าไปทางด้านใน แต่ว่าในช่วงนี้ก็ฤดูฝนเด้ฤดูฝนมันก็อาจจะมาเที่ยวก็มันอาจจะสิจะว่าจั่งใดมันก็สิฟีลแบบฝนตก
อา แม่น ชุ่มฉ่ำนิดหนึ่ง
ฝนชุ่มฉ่ำเออชุ่มฉ่ำเอาจนเปียกนั่นแหละ
<chuckles> จะเปียก
<laughs>
โอ้ หลวงพระบาง <chuckles> โอ้ สวยมากเลยน้ำตก ผมมาถึงแล้ว
ยังยังยัง
อ้าวเหรอ
ยังยัง
ผมมาถึงน้ำตกแล้ว
อ่ะอ่ะถึงแล้วเหรอเนี่ยอ่ะโอเคกลับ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  <laughs> โอเค
ใช่ ๆ มาถึงแล้วมาถึงแล้วไปกลับดีกว่า
ตอนนี้เรามาซื้อตั๋วแล้วเนาะรอก่อนค่าก่อนค่าในหนึ่งค่าในหนึ่ง
ถ่ายเลย ถ่าย
โอเค ทางออกบ่วะ <laughs> เอาเออออกทางนี้เออนั่นละโอเคเนี่ยคือเวลาที่เรามาเนี่ยตอนเนี้ยคือเราต้องแบบเขาเจ้าก็จะมีจะมีรถไฟฟ้าที่ว่าให้เราได้นั่งเนี่ยนั่งนั่งโอเคนั่งขึ้นเลย
上车啊！一个车坐不满，有位置就坐。现在先下，先到的，在下车的地方集合。
โอเค ฮอดแล้วฮอดแล้ว ตั้งพี่
ไก่ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ฮะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางที่ไหนแต่เก่าเนี่ย
เออ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ทางเข้าทางพุ่น โอเคเอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาทางด้านในแล้วเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ามาเนี่ยก็คือ หลังจากเขามาผ่านด่านซื้อตั๋ว หรือว่าซื้อปี้อ่าซื้อปี้ซื้อตั๋วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะก็จะหก หกหมื่นกีบนะ ถ้าถ้าเป็นคนลาวก็เอ่อสามพันกีบ หรือว่าสองหมื่นกีบ คือเวลา เวลาที่ที่เราเข้ามาเนี่ยคือทางด้านในเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มันจะหลายเด้
อืม
เป็นแบบต้นไม้ที่ว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้บ่ให้ตัดเลย
ครับ
บางต้นก็อายุหลายร้อยปีอยู่นี่
ผมต้องถ่ายแบบ
แรกๆเรามาสิพาไปเบิ่งหมีก่อน
ใช่ครับมี
นี่เห็นหมีบ่หั่น
ใช่ครับ
นี่หมีอยู่หั่นไปเบิ่งหมีก่อนไป
ต้องไปเบิ่งหมีก่อน
เออ
ผมบ่เคยมาเดะ
เห็นบ่
อ้ายต้องพานำทางเดะแต่ก่อน
ไปเบิ่งหมีก่อน มาพี่แล้วคิดฮอดบ้าน
บ้านบ้าน
เจอญี่ปุ่นเกาหลีหลายหลายคิดฮอดโอ้ย
โอ้ อ้ายเคยไปบ่ครับ
บ่
โอ้ <laughs> ปานใดเนาะ
เด้เข้ามาแล้ว
โอ้หมี
ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้
มันฮ้องจั่งใดเกาะฮึ
มี นี่เด้พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นย่างไปพุ่นแล้ว
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันบ่ค่อยย่างมาไกลๆเราดอกก็บ่รู้คือกัน มันก็สิมาย่างแถวนี้อยู่ซี่นี่ล่ะ
หมี
เออ
หมีนี่กินอิหยัง
หมีดำเด้
หมีดำอ๋อมีภาพประกอบบ่ครับ
อืม มีภาพ
โอ้อันนี้คือภาพประกอบได้บ่
จั่งใด มีแต่จั่งซี้แหละแม่นแหละนี่
อ๋อหมี
แต่ว่ามันมีอยู่ข้างบนอีกนะ
ใช่ไหม
นะเออเนี่ยก็เป็นหมี
อ๋ออันนี้ยังเป็นตัวน้อยอยู่แม่นบ่
แม่นหมีส่วนใหญ่ก็จะที่เขาเอามาตรงนี้ก็จะเป็นหมีแบบ มีแบบโดนโดนจับแบบไปค้าสัตว์เถื่อนแล้วเขา
อืมแล้วเขาเอามาอนุรักษ์
จับได้ก็เอามารักษามามาอนุรักษ์ไว้ตรงนี้
รักษา
ว่าเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ไปแล้วก็จะไปถึงจุดที่สะพานที่เขานิยมถ่ายรูปกันน่ะ ที่น้ำตกมันตก
อา ใช่ครับอันนี้คือ
ข้างบน
sig signature
แมนเด้พอดีเลยเนี่ยเก็บภาพเลยนั่งตรงนั้นนะเห็นปะเนี่ยนั่งอยู่ซั่น
หมี
กำลังนั่งอยู่หลับบ่จักหั่น หมีขี้อายเนี่ยหนังคือสั่นละ
มันมันเขินคนหรือเปล่า
บ่ฮู้คือกันเลย
<laughs>
เนี่ยมองอยู่มองนี่เขาเจ้าก็สิขายของที่ระลึกเนาะเป็นเสื้อเป็นหมวก ถ้าแบแบล่ะ
ครับ
ถ้าแบแบ
ถ้าแบแบก็
ผีหลอกไงเออแบ
ผีหลอกใช่ผีหลอกแบแบผีหลอก นี่ไงแบแบ
เออเด้
มีหลายตัวด้วยแบแบ
ครบครบทุกสายพันธุ์เลยเนี่ยอยู่นี่นะ
แต่แต่แต่ถ้าเกิดมาดูบีนี่เราต้องทำตามมันตั้งแต่ตัวแรกเลยอย่างนี้มันทำอย่างนี้
อ่าเอาเอาทำตามกัน
อย่างนี้คือตัวที่สองมันจะทำทำอย่างนี้
เออ อ๋อ
ตัวสองทำอย่างนี้
เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยว่า
ใช่
มาต้องทำสัญลักษณ์
ต้องทำตาม
คือจะผ่านด่านก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องผ่านด่านก่อนตัวสามจะเป็นอย่างนี้
เออเออ
อ่า
ไอตรงนี้มันต้องได้นั่งแล้วเนี่ย
อันอันนี้เริ่มปวดเข่าแล้ว อันนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งขวาจะเป็นอย่างนี้
เออ เออ เออเออ
อ่า ตัวที่สี่จะเป็นแบบอบอบกอดนิดนึง
ดูสิ เปิดเออเออทำใจ
อบกอดทำใจทำใจ
เนี่ยแพนด้าแพนด้า
อันอันแพนแพนด้ามันทำมือไงวะเนี่ยมันทำมืออย่างนี้
เออ เออเออเออ
อ่าตัวตัวตัวที่สี่ไอตัวที่อะไรวะเนี่ย
เออไม่รู้
มันจะทำตัวอย่างนี้
เออ
อ่าตัวตัวสุดท้ายจะเล็กหน่อย
เออ
มันทำตัวอย่างนี้อ่าอันนี้คือคือเราผ่านด่านละ
เออ อ่าเมื่อกี้จำท่าไม่ได้เอาใหม่เลยเอาใหม่ <laughs> เนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็
ใช่ โอ้ผมว่าเราไปกันต่อดีกว่า
ก็มีเหมือนกันก็จะเป็นที่นี่เราจะใกล้น้ำตกละได้ยินเสียง
ตกใช่แล้ว
ใช่
ระวังเหมือนนะ
วาย โชคบดีเลย ว่าเรามาถูกช่วง น้ำขุ่นนะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้น้ำขุ่น
ใช่มันน่าจะฝนตกหนักแหละ
ใช่ใช่
แต่แต่ก่อนหน้าที่มาคือมันใสนะ
อืม
น่าจะฝนตกหนักเนี่ยโอ้ยขุ่นเลย
เรามาช่วงพายุด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยน้ำขุ่นเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
อ๋อนี่เขามา
พี่คิดว่าแบบอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้โห
ต้นน้ำอ่ะมันน่าจะฝนตก
ฝรั่งก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่
แต่แต่แบบเนี้ยก็ถือแบบว่ามันอันตรายอยู่ที่แบบว่ามันจะเกิดอะไรนะ
อันตรายใช่ น้ำป่า
น้ำป่ามาตอนไหนก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่น้ำกวงซีมันก็ถ้าถ้าใหญ่ก็ส่วนมากส่วนมากก็ประมาณนี้นะมันมันไม่ใหญ่เกินนี้ละ
ไม่ใหญ่เกินไปอันนี้คือแบบพอดี
ใช่ เออแต่ว่ามันขุ่นอ่ะมันไม่สวย ใช่ เนี่ย
ถ่ายถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
คือมันขุ่น คือน้ำมันขุ่นอ่ะฝนตกไงช่วงฝนมันก็เลยว่าน้ำขุ่น ปกติน้ำใสเห็นปลาด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
น้ำปลาลอยเห็นปลาเลยแต่ว่า เฮ้ยทำไมมันมาโอเครอบหน้ามาใหม่
ไม่เป็นไรครับไม่ รอบหน้ามาใหม่ เดี๋ยวเดือนหน้ามาเลย
<laughs> เออ เสียดายนะวันนี้มา น้ำไม่ใส
ใช่ครับน้ำไม่ใสแต่อย่างอื่นใสมาก
น้ำมันขุ่น แต่ว่าอย่างอื่นก็สะพานไปล้อมก็พอได้เนาะ เออเออ ไปเดินไปสะพานไหม
ไปนะไปไป
โอเคโอเคไปสะพาน เนี่ยตรงเนี้ย ค่อยๆเด้อมันมืนมันมืน เดี๋ยวมืนพลาดลม <laughs> เนี่ยทุกคนคือสำหรับมื้อนี้เนาะ พาน้องสายถอยมาคิดว่าจะได้มาเห็นน้ำเขียวๆนะ แต่ว่า คือก่อนหน้าที่มาเนี่ยคือมันฝนตกแห้งฝนตกหนักไล่ก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันขุ่น น้ำขุ่นแห้งเลยนะ เนี่ย <laughs> น้ำตกตาดกวางสีเปลี่ยนสี เป็นน้ำสีเหลือง น้ำมันไม่สวยแล้วนักท่องเที่ยวก็เลย ไม่มาเยอะเท่าไหร่ ปกติตรงนี้จะเป็นเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเขาจะมักมาอาบน้ำกันอ่ะ
อ๋อ
ช่วงที่น้ำมันใสอ่ะคือจะอาบน้ำเขาจะมีเนี่ยเห็นเป็นขอนไม้เขาก็จะโดดลงขอนไม้แล้วก็
อ่า
ลอยอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตัดเราเราจะตัดภาพไปตอนที่น้ำมันยังสวยอ่ะสามสองหนึ่ง
เออ <laughs> เออเป็นภาระพี่ต้องไปตัดต่อเองเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียดายมากครับเสียดายมากเลยมา แต่ก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ใช่
น้ำอาจจะไม่ใส เนี่ยทุกคนสำหรับมื้อนี้กูเองก็ รู้สึกเสียดายหลายเนาะเพราะว่าพา ตั้งใจพาทอยมาเที่ยวน้ำตกตาดกวางสีก็คิดว่าจะได้ เห็นแบบ ความ งดงามความเขียวงามของน้ำหั้นนะเนาะแต่ว่าเผอิญว่ามาแล้วถึกน้ำขุ่น ก็แอบเสียดายอยู่ <laughs> เพราะว่าบรรยากาศทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยเนาะเพราะว่าฝนตกเลยฤดูฝนมันก็ ฤดูฝนก็เป็นเรื่องปกติแล้วเนาะที่ว่าน้ำตกตาดกวางสีมันจะขุ่นแบบนี้เนาะ เนี่ยคือแบบน้ำขุ่นมากเลยนะครับผมคือฝนตกหนักมากผมคิดว่า อยู่ข้างบนนะฮะ นี่นะ ตรงนี้ก็จุดนักท่องเที่ยว ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอมีอยู่ คือเขาจะเห็นก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนแน่เกาหลีแน่ที่ยังคงมา นี่ก็เป็นต้นไฮ ต้นไฮในแบบ
ต้น
ทางอีสานเขาเอิ้นต้นอีหยังเนี่ยคือกันบ่ต้นไฮก็เอิ้นคือกันต้นไฮ
ต้นไทร
ไฮไฮ
ให้โอ้เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ต้นไฮ
ต้นไทร
นี่คือกันบ่ทางคุณ
ต้นไทรอยู่ไทย
อาจจะอาจจะเรียกต่างกันเนาะ สวยนะเนี่ยเนี่ยยืนถ่ายรูปเนี่ยถ่าย ถ้าจุดนี้ตอนช่วงไหนน้ำมันใสอะคือมันจะสวยมากนะ เพราะว่าน้ำมันตกแล้วมันเป็นแบบพักเป็นพักลงไงตรงนี้น่ะ
อ่า
อันนี้น้ำมันมันมันก็จะจะเยอะหน่อย
สวยอ่ะ ถ้าถ้าเป็นน้ำใสนี่สวยมาก
น้ำใสใช่ น้ำใสแล้วมันจะแบบเห็นใสแล้วมันจะแบบน้ำมันไม่เยอะแล้วมันเราจะเห็นรายละเอียดของเวลามันตกลงอ่ะ
สวยมาก
เนี่ย แล้วก็คราวนี้มา มันก็เลยว่าเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้ยเสียดายเสียดายเด้เนาะก็คิดว่าสีผ้าเอาภาพมาฝากทุกคนในเบื้องคือกันนะครับแต่ว่ามันกับน้ำขุ่นนะครับผมเสียดายเสียดายหลาย มาดูลาดเรา ให้พอรู้ว่าอ๋อ ระยะเวลาการเดินทางไปแต่ละที่แต่ละที่มันประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า timing มันประมาณ
เออใช่ใช่เพราะว่า ความจริงอ่ะถ้าเรามีเวลาคือแบบเราหาอาหารอ่ะ
อ่า
เราเตรียมอาหารเตรียมอะไรมาก่อนเที่ยงก็ได้แล้วก็มานั่งเนี่ยเพราะว่ามันจะมีที่ที่ให้เราทานข้าวได้ด้วยไง
อ๋อช่วงพัก
มีเก้าอี้เออช่วงพักอะไรต่างๆเนี่ยมาตรงนี้เลยผ่านตรงนี้เลย ตรงนี้หมอกนะระวังด้วยนะกล้องอ่ะมันน้ำหมอกไหล
ได้ครับ
อาจจะปลิวมาใส่ก็ได้
กล้องสายลุยแล้วครับไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เอาเอา
ใช่โยนทิ้งเลยไหมล่ะ
เอาละเอาเลย
พูดเล่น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 
<laughs> นี่ครับผม โอ้ยสวยมากครับ โอ้ยแต่มันก็สวยไปอีกแบบแหละ เนี่ยอืมนะครับผม หมอกกลุ้มเลยทีเดียวเชียว ค่อยๆเด้อ เลื่อนเลื่อนเลื่อน กล้องสายลุยของแท้ กันน้ำใช่ไหม
กันน้ำออก
อ่านั่นแหละกันน้ำออก
เดี๋ยวพักเดี๋ยวเบิกเบิกคนนี้
ไม่ได้บอสบอสส่วนตัว
<laughs> บอสส่วนตัว
เออแต่เราแต่เราจะจ่ายแล้วก็ต้องได้เบิกเขาใช่ไหม
ใช่
เออ
ได้จ่ายเองไม่ได้
คือมาคือมานี่ก็ต้องเขาจ่ายเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ได้เสียตังค์ตัวเองสักบาทนะเนี่ย
เออ นั่นแหละเออนั่นแหละ
ใช่ไม่ได้เสียตังค์ตัวเองสักบาท
เปิดกล้องให้หน่อยกล้องกล้องกล้องให้หน่อยโอเค
อ่า
มามา อ่าสวยสวยโอ้ ค่อยๆมืนมืน เอาเด้อ หนึ่งสอง อีกทีเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบู้หน่อยบู้ ว้าวหนึ่งสอง โอเค ได้แล้ว
ขอบใจ
ไม่เขายางไปที่สะพานบ่
ได้ครับได้ได้
โอเคมามาที่สะพาน โอ้ยหมอก คอยเด้อ ปกติตรงเนี้ยคือแบบปลาเยอะมากนะ
ตอนนี้น่าจะไม่มีปลาแล้ว
ว้ายลมแรงมาก ลมแห้งหลายครับผมเนี่ย พูดแล้วยังเสียดายเนี่ยเอ้ยน้ำ <laughs> น้ำขุ่นความจริงอ่ะถ้าน้ำใสแล้วโอ้จะยิ่งสะพายกว่านี้เลย
สวยมาก
พี่วางพี่วางมากับฟ้ากับฝนเป็นสันแหละเนาะ
มากับฝนกันจริงๆ
เออมากับฝนเด้
ถ้าหนามาหนาหอดเด้อ
เออมาหนาว
หนาหอดไปถือว่ามีน้ำ
เออมีอยู่เด้หน้าฮอนพอดีอ่าตรงนี้เขาเพิ่งเพิ่งก็ทำใหม่เพิ่งทำใหม่น่ะจริงๆปกติมันไม่เป็นอย่างนี้ไอ้นักท่องเที่ยวได้ยืนตรงนี้ก็โอเคนะสวยนะใช่เนี่ยไอเดี๋ยวไอก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็หลังจากนั้นก็พอพอทอยนับหนึ่งสองสามแล้วก็ไอก็โดดลงเลยแล้วก็กระโดด <laughs> โอเคครับผมมื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดตาดกวางซีแล้ว
มาฮอดแล้ว
เสียดายเสียดายหน่อยเดียวที่แบบ มันแบบน้ำขุ่นเนาะ
น้ำขุ่น
เออน้ำขุ่น
ถือว่ารวมๆมื้อนี้เป็นทริปที่รู้สึกว่าประทับใจ
เป็นจังได ครับผม
ประทับใจทั้งในตัวคนพาเที่ยว
ครับ <laughs> เออแม่นๆๆ
กับคนมาเที่ยว รู้สึกว่าเป็น อีกมุมมองใหม่ ๆ ที่
อ่า
ผมคนไทยที่มาเที่ยวหลวงพระบางเทื่อแรก
ครับ อือฮึ
รู้สึกดีใจและเห็นมิตรภาพหลาย ๆ อย่าง
ครับผม
ในการมาเที่ยวเทื่อนี้ แต่รอบหน้าเรานี่สิมากันเป็นแก๊ง
ไอ้ตรง อืม มามาทีนี้มามามาซองก่อน
แม่น เทื่อนี้มาส่องก่อน
<laughs> มาดูทางก่อน
แม่นมาเบิ่งทางก่อน
<laughs> เออเบิ่งทางก่อน
แม่น แต่เทื่อหน้าเราสิมากันเป็นแก๊ง
อ่า
เราอาจสิได้เก็บความทรงจำแบบนี้ไว้อีกอีกรอบหนึ่ง
อ่า แม่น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 แต่ว่าเท่านี้ก็เสียดายที่ว่ามันแบบก็ตั้งใจเนาะตั้งใจอยากจะพาทอยมาเบิ่งสินะอยากมาถ่ายภาพเพราะว่าทอยก็เป็นช่างภาพอยู่แล้วสิก็
แม่น อา ครับ
สิถ่ายกับน้ำมันก็คุณเพราะว่า
<chuckles>
คิดว่าวันนี้มันแบบน่าจะฝนตกหนักแหละ
ใช่
ปกติมันก็ถ้าไม่ไม่หนักเท่าไหร่มันก็จะใสอยู่เออเพราะว่าก่อนหน้าพี่มามันแบบยังคงใสอยู่แต่วันนี้นั่นแหละครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าปิดทริปนะครับผมตัดกล้องซี่ที่หลวงพระบางมื้อนี้ก็ถือว่าอาจจะได้ภาพที่มันบ่ได้เขียวสดใสเนาะปานใดเนาะน้ำเนาะแต่ว่ามันก็พอได้อยู่ได้บรรยากาศไปนะครับผม
ใช่ๆ อา บ่ได้เขียวสดใส แม่น ได้บรรยากาศ
โอเค คลิปนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็จะมื้อจะเป็นเท่านี้แหละแต่ว่าคลิปต่อไปสิไปใส่ก็ติดตามดูตอนต่อไปนะครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายบาย
แม่น แม่น บ๊ายบาย